สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาราศีนับได้ทั้งแบบไทยและตะวันตกเลยนะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าเราอยู่ลัคนาไหนราศีไหน สามารถลองไป search ได้เลยนะคะ เราจะนับกันที่พลังงานดูนะคะ สมมติว่าถ้าคุณอยู่ราศีเอ่อมีลัคนาอยู่ในราศีธาตุดิน ก็สามารถที่จะฟังได้ถ้าพลังงานของคุณตรง หรือว่าถ้าเกิดคุณมีราศีอยู่ในธาตุไฟก็ลองไปฟังธาตุไฟดู ถ้าเกิดว่าตรงก็สามารถที่จะรับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ ย้ำเหมือนเดิมนะคะว่านับได้ทั้งแบบลัคนาราศีและดูได้ทั้งแบบไทยและตะวันตกนะคะ โอเค เรามาดูพลังงานกันดีกว่าว่า พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะชาวธาตุดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พลังงานของคุณตอนนี้อยู่ในจุดของคนที่กำลังมองหาความ perfect ให้กับชีวิตมองหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าเราต้องการอะไร เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเอง เพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าคุณเจอกับอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันมันแบบเข้าๆออกๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการทำงานหรืออะไรก็ตาม คือหลาย ๆ อย่างในชีวิตมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ใจหวัง ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามอยากที่จะเก่ง อยากที่จะเป็นคนที่ดีกว่านี้ แต่คุณก็รู้สึกว่าสถานการณ์โดยรวมมันไม่ได้ทำให้คุณเป็นแบบนั้นเลย ที่ผ่านมาคุณเหมือนจมอยู่กับความคิดของตัวเอง มีความลังเล มีความสับสนมามากพอสมควร แต่มันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะเตรียมรับกับความอิสระที่กำลังจะเข้ามา แล้วเรามองว่าในอนาคตอันใกล้เนี้ยค่ะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ใครที่อยากได้เดินทางไปต่างประเทศ อยากที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ก็มีโอกาสที่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ มีโอกาสที่จะได้เพื่อนร่วมงานที่ดี มี partner ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกคุณจะดูกดดัน ดูไม่ชัดเจน หรือว่าดูต้องเจอกับอะไรที่มันเหนื่อยๆ แต่คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ในตอนนี้ความรู้สึกของคุณเองคือคุณรู้สึกว่าอยากที่จะหยุดพักไม่อยากสนใจอะไรทั้งนั้น อยากที่จะโฟกัสอยู่แค่ตัวเอง ครอบครัว อยากที่จะดึงตัวเองที่เคยเป็นคนร่าเริงกลับมาให้ได้ อยากที่จะแบบกลับมาเป็นคนเดิม เป็นคนที่มีความสุขให้ได้ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วการงานของคุณจะเป็นยังไงกันการงานของคุณในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เอ่อเรามองว่าการงานของคุณค่อนข้างเป็นไปในทิศทางที่พอรับได้อยู่นะคะ ใครที่อยากย้ายงาน อยากหางาน จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือก จะเป็นงานที่เข้ามาแล้วทำให้คุณดีมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวดูซิ โอเค ถ้าคุณมีการย้ายงานอาจจะมาจากคนรู้จักแนะนำงานมาให้ หรือว่าเป็นงานที่อาจจะมีคนรู้จักอยู่ในบริษัทนั้น และเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้อยากย้ายงาน เรามองว่าปัญหาที่มีอยู่อะ มัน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 แทบจะไม่เหลือแล้วแหละ ตอนนี้มันมีแต่ความแฮปปี้แล้ว ในเรื่องของการทำงานทุกอย่างมันคลี่คลายไปแล้ว แล้วก็ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากๆเลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็คือ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ มีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอ แต่ถามว่ามันแบบเป็นปัญหาใหญ่ไหม มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้น คุณยังสามารถที่จะรับมือกับมันได้อยู่นะคะ เป็นอะไรที่เข้ามาเพื่อให้เรารอบคอบในการทำงานมากขึ้นเฉยๆนะคะ บางคนอาจจะมีการทริปบริษัท มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีการเดินทางไปในต่างประเทศอะไรประมาณนี้ ในเรื่องของการทำงานเป็นแบบการเดินทางระยะสั้นๆก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากหางานใหม่อะค่ะ เราก็แนะนำว่าลองหางานเกี่ยวกับสายงานต่างประเทศ สายงานที่มีการติดต่อเจรจา มีการเดินทาง บริษัททัวร์ บริษัทท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ในเรื่องของคนที่หางานใหม่ ส่วนคนที่ไม่ได้หางานใหม่ก็อย่างที่บอกไปคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปสู่ทิศทางที่ดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการงานของคุณเลยนะคะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน ว่าการเงินจะเป็นยังไง การเงินปาร์ตี้หนักเงินหมดไปกับปาร์ตี้หมดไปกับการเที่ยวใช่ไหมคะที่ผ่านมาแล้วก็จะมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามากระทันหันคือถามว่าเดือดร้อนเรื่องการเงินไหมไม่ได้เดือดร้อนหรอกแต่ว่า มันก็ไม่ได้พอมีเหลือเก็บมันก็จะแบบเหมือนใช้แล้วก็มานั่งคิดทีหลังว่าไม่น่าใช้ไปเลยอะไรประมาณนี้ทีนี้ในเดือนนี้ค่ะอยากให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับรายจ่ายที่จะเข้ามาแบบกระทันหันแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อคุณคุณไม่ได้พร้อมที่จะจ่ายหรือว่ามันอาจจะกระทบถึงเรื่องของการเงินพอสมควรแต่ว่าพอพ้นสัปดาห์ที่สองของเดือนมีนาคมไปได้ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นนะคะหลังจากเดือนที่สองเอ่อสัปดาห์ที่สองของมีนาคมไปอะค่ะชาวธาตุดินเรามองว่าเดี๋ยวการเงินจะกลับมาดีขึ้นจะมีโชคลาภเข้ามาเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะโชคลาภส่วนใหญ่มาจากการทำงานลองไหว้พระพิฆเนศพระพรหมดูพระนารายณ์ดูก็ได้นะคะก็อาจจะช่วยเรื่องของการเงินการงานของเราให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นใครที่ลงทุนเงินปันผลเอาไว้ก็มองว่ามีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนกลับคืนมาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะแต่ว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นภายใน สัปดาห์ที่สามหรือสี่ของเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าเป็นในช่วงแรกๆส่วนใหญ่ก็จะมาจากการทำงานซะส่วนใหญ่ แต่ว่าปลายเดือนไปนี้การเงินของคุณจะค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลย สิ่งที่ต้องระวังเรารู้สึกว่ามันเป็นรายจ่ายจุกจิกที่คุณจะต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าคุณน่าจะรับมือกับปัญหาในเรื่องของการเงินได้มากมายพอสมควรเลยนะคะ มาดูพลังงานของความรักกัน ความรักของคุณตอนนี้คุณอยู่ในความรักแบบไหนกันอยู่คะชาวธาตุดิน โอ้พลังงานเดียวกันกับพลังงานของเดือนนี้เลยนะเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เลือกอยู่ มีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเลือกที่จะอยู่เลือกที่จะไปหรือเลือกระหว่างคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าปลายทางคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ คือคุณค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าจริงจังในเรื่องของความรัก แล้วคุณก็ไม่ได้อยากที่จะเจอกับความรักที่มันฉาบฉวย อยากจะเจอกับความรักที่พอเจอแล้วจะต้องเป็นความรักที่ดีเลย เป็นความรักที่สบาย ไม่ได้เป็นความรักที่แบบ toxic เหมือนที่ผ่านมา คุณอยากจะเจอคนที่จริงจังกับคุณ แล้วก็คุณมองหาความรักที่จะทำให้พาตัวของคุณไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จได้ แต่อุปสรรคมันก็คือการใช้ชีวิตของคุณมันไม่ได้ส่งผลให้คุณได้เจอคนใหม่ๆสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าคุณอยากจะเจอคนที่ดูแลคุณได้ คนที่มีความมั่นคง คนที่รักคุณจริงๆ แต่ว่าคุณก็ยังเป็นคนที่แบบยังชิลๆอยู่ ยังไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของความรัก หรือว่ายังไม่ได้ตั้งใจหา แล้วคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนพลังงานเดียวกันกับคุณ คือเป็นพลังงานที่ชิลๆ ไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แต่ว่าในอนาคตคุณจะเจอคนที่จริงใจเข้ามานะคะ เป็นพลังงานของคนไกลที่จะเข้ามาหาคุณได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่แบบว่ามีความรักอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองว่ามันอาจจะมีช่วงที่ต้องไกลกัน แต่ว่าสุดท้ายก็จะมีการวนเวียนกลับมาเจอกันอยู่ดีนะคะ อันนี้เป็นพลังงานคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเจาะกันที่ความรักคนโสดกันดีกว่าความรักคนโสดในเดือนมีนาคมอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างคะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นให้คุณจริงๆ เป็นคนทำงานเก่ง คนบ้างาน เป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ มีการมีโอกาสว่าเป็นคนไกลติดต่อกันทางออนไลน์ เจอกันในออนไลน์ได้นะคะ ชาวธาตุดิน มีการไปวอนขอไปร้องขอมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้พลังงานของคนไกลคนต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่มีความต่างกันในเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้รับการติดต่อจากใครหลายๆคน แต่เรามองว่าเป็นพลังงานของคนใหม่ๆซะส่วนใหญ่นะคะ คนเก่าๆอาจจะมีวนเวียนเข้ามาบ้าง แต่ในกรณีที่เป็นคนเก่าอะค่ะ เรามองว่าจะต้องเป็นคนเก่าที่ไม่ได้เจอกันแล้ว คุยกันผ่านทางออนไลน์เท่านั้น หรือเป็นคนเก่าที่เป็นคนไกล อืม ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ๆ มันเป็นพลังงานของชาวต่างชาติ พลังงานของคนไกล ค่อนข้างที่จะชัดมากๆ มันเป็นการติดต่อสื่อสารเข้ามาแบบกระทันหันเข้ามาแบบโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวในตอนนี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์สามารถที่จะพัฒนาไปจนถึงขั้นเป็นคนคุยเป็นคนรักกันได้เลยนะคะสำหรับคนโสด ในตอนนี้นะ คุณเขาเป็นคนที่คุณต้องการ เป็นคนที่สามารถที่จะดูแลคุณได้ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่แบบว่ามีหน้าที่การงานมั่นคงมากๆเลยเข้ามาหาคุณคนไกลค่อนข้างที่จะชัดเป็นคนไกลคนราศีธนูหรือคนที่มีการเดินทางค่อนข้างบ่อย ชีวิตเขาจะดูมีการเปลี่ยนแปลงมีตัวเลือกมีอะไรให้ทำอยู่เยอะพอสมควรเลยค่ะ ส่วนคนที่ถ้ามีคนเก่าวนเวียนกลับเข้ามานะคะ คนเก่าคนนี้วนเวียนกลับเข้ามามันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ให้ต้องกลับมาเจอกันหรือคุณอาจจะไปร้องขอไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขากลับเข้ามา ซึ่งเรามองว่าโอกาสพัฒนากับคนเก่าๆที่วนเวียนกลับเข้ามามันจะมีการพัฒนากันไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ อะไรที่เคยเป็นปัญหากันมันก็จะจบลงไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรแล้ว เรารู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้ค่อยๆดูกันไป ค่อยๆคุยกันไป สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้นะคะ อันนี้สำหรับคนโสดเนาะ อุ้ย โทษทีค่ะ พอดีแอบปิดกล้องมาหมาเห่า <laughs> อ่า มาดูพลังงานของคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน พลังงานของคุณใน ขอโทษนะคะหมาเสียงดังนิดนึง <laughs> พลังงานของคุณตอนนี้เป็นพลังงานของคนที่คุยกัน แต่ว่าเริ่มมีพื้นที่ให้แก่กันและกัน เพราะคุณรู้สึกว่ามันมีความไม่ชัดเจน มันเหมือนจะได้เริ่มต้นใหม่ ก็ยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่ มันเหมือนจะพัฒนา มัน มันเป็นอะไรที่ก้าวไปข้างหน้าสามก้าว ถอยหลังมาอีกสามก้าว อะไรประมาณนี้ คือเหมือนจะพัฒนาก็ไม่ได้พัฒนา เหมือนจะได้คุยก็ไม่ได้คุย เป็นอะไรแบบนี้ไปค่อนข้างที่จะเรื่อยๆจนคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้แหละ แล้วคุณก็เริ่มปล่อยขึ้นมากๆ เพราะคุณรู้สึกว่ามันดูแบบเหมือนเขามีกำแพงให้กับคุณ มีกำแพงให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เรามองว่าเดี๋ยวหลังจาก นี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันจะมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่าจะเป็นการจบ จะมีจบสองกรณีคือ ถ้าไม่ชัดเจนไปเลย ก็จะเป็นการแยกย้ายไปเจอคนใหม่ไปเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งสองจริงๆ ว่าอาจจะเป็นทั้ง ถ้าไม่เจอคนใหม่ไปเลย ก็อาจจะเป็นการแบบ ได้พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นได้คบกันเลยก็ได้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่า สิ่งที่คุณจะได้เจอมันจะเป็นอะไรที่เคลียร์ชัดเจนอะไรที่มันไม่เคลียร์มันก็จะเคลียร์เกิดขึ้นขอโทษเสียงหมานิดนึงนะคะ แต่เรามองว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ เพราะว่าเขาดูค่อนข้างที่จะแบบว่าอยากอยากที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณ อยากที่จะสร้างความมั่นคง อยากที่จะอยู่กับคุณแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆดูกันไปยังไม่ต้องรีบร้อนอะไร เพราะว่าเรามองว่าทิศทางของความรักของคุณกับเขาอะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ส่วนความรักของคนมีคู่ คนมีคู่ธาตุดินใน เดือนธันวาคมมีการสื่อสารมีการเคลียร์ปัญหาอะไรกัน เอ้ยในเดือนมีนา มีการสื่อสารมีการเคลียร์กันมีการง้องอนกันไปในทิศทางที่ดีนะคะ อะไรที่เคยคลุมเครืออะไรที่เคยไม่ดี มันจะจบลงไปแล้ว แล้วก็เป็นพลังงานของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีการเริ่มต้น สร้างความมั่นคงอะไรใหม่ๆกัน อาจจะนำไปสู่การมั่นหมายแต่งงาน การย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าการร่วมหอลงลงอะไรสักอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ เป็นการเฉลิมฉลองที่ดีมากๆ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ เขาแค่เป็นคนที่แบบนิ่งเฉยๆค่ะ เป็นคนนิ่งๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่คุณดีมากๆเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะรักคุณมากๆ จะมีการเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่งในทิศทางที่ดี ใครที่มีปัญหากันอยู่ก็จะมีการเคลียร์กัน มีการงอนง้อกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่ เรามองว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาถึงขั้นได้มั่นหมายแต่งงาน หรือว่ามีอะไรที่แบบว่าเป็นสร้างความมั่นคงให้แก่กันและกันได้เลยนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่ก็จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู คำแนะนำจากไพ่ Oracle และไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน อืม คุณได้รับการปกป้องจากจักรวาลนะคะ อืม ขออีกใบหนึ่งสิ อืม โอเค คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ คุณ คุณถูกห้อมล้อมด้วยของความแบบ เอ่อ โอกาสใหม่ๆ คุณจะต้องเจอกับความสามารถที่ไม่รู้จบของตัวเอง อย่าเพิ่งจะท้อหรือว่าอย่าคิดมากนะคะ คุณได้รับการปกป้องจากจักรวาล คุณเป็นคนที่จักรวาลเขาตั้งใจให้คุณลงมาเพื่ออยู่บนโลกใบนี้ เพื่อทำตามเป้าหมายของคุณให้สำเร็จนะคะ พยายามที่จะมีความมั่นใจในตัวเองให้มากๆ อย่าหยุดที่จะยอมแพ้ อย่า settle down กับอะไรง่ายๆนะคะอืม ไหว้ชูชกนะคะ พ่อปู่ชูชกจะได้มีกินมีใช้นะคะ ไหว้พระเจ้าตากสินพระนเรศวรได้นะคะ หรือว่าบูชาไฟช่วงนี้ระวังในเรื่องของอาหารการกินเล็กน้อยนะคะ อย่ากินของดิบ อย่ากินของหมักของดองมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็พยายามอย่าเดินทางในตอนกลางคืนนะคะ ถ้าเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยง ไหว้พระกฤษณะพระแม่ราธานะคะ จะช่วยส่งเสริมเรื่องของดวงความรักให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ